สวัสดีครับ ผมนายส่วนนิวิเชียร ผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบสามบ้านไทปะ ตำบลด่านทับตะโก อำเภอจอมบึง จังหวัดราชบุรี บ้านไทปะ ได้แยกมาจากหมู่ห้าบ้านหนองสีนวลนะครับ หมู่บ้านไทปะก็มีพื้นที่ติดกับลำภาชี อาชีพชาวบ้านไทปะส่วนมากก็จะเป็นการเกษตร ปลูกอ้อย ปลูกมัน ปลูกข้าว และผักสวนครัว และพืชสมุนไพรครับ ชาวบ้านไทปะส่วนใหญ่เป็นเชื้อสายยวนนะครับ ก็แถบนี้ก็จะกินทางหลังบัวเนาะ ตำบลแก้มอ้นนะครับ ด่านทับตะโก เชื้อสายยวน ก็ย้ายถิ่นฐานมาบรรพบุรุษรุ่นต่อรุ่น ภาษายวนคล้ายๆก็เหมือนเหนือนี่แหละครับ ไปไหนมาได้กินข้าวยัง ภาษายวนแบบนี้ครับครับทางความมั่นคงทางอาหารนะครับ หมู่บ้านผมก็มีโครงการถนนนี้มีผลผู้คนรักกันนะครับ บ้านนี้มีรักปลูกผักกินเองครับ ขั้นตอนการทำทางนี้มีผลผู้คนรักกันนะครับ ก็เบื้องต้นก็ไปซื้อยางรถยนต์นะครับ ก็งบประมาณจากของหมู่บ้านนี่แหละครับ ก็มาทาสีนะครับ ก็ซื้อดินมาใส่ ซื้อกล้าพันธุ์ผักสวนครัว ชาวบ้านก็ช่วยกันปลูกนะครับ แล้วก็ช่วยกันรดน้ำ ผลผลิตชาวบ้านก็มีกิน ทุกครัวเรือนก็ลดรายจ่ายไปได้เยอะเลยทีเดียวครับ สิ่งแวดล้อมนะครับ ของผมก็เป็นพื้นที่นสลพื้นที่สามสิบกว่าไร่ตรงนี้นะครับ เป็นติดกับลำภาชีนะครับ ก็ใช้ชาวบ้านนะครับ มีจิตอาสาพัฒนาแหล่งที่ท่องเที่ยวรกร้างว่างเปล่าตรงนี้นะครับ มาพัฒนากันเป็นเป็นแหล่งท่องเที่ยวของแก่งไทปะนะครับ ก็นำให้นักท่องเที่ยวมาเที่ยวชาวบ้านก็จะมีรายได้จากการค้าขายนักท่องเที่ยวที่มาเยี่ยมชมของแหล่งไทปะตรงนี้นะครับ ครับหมู่บ้านทางบ้านไทปะของผมก็มีกิจกรรมธนาคารขยะนะครับ เปิดทางอบต.ก็เป็นโครงการนะครับนำให้หมู่สิบสามนะครับทำโครงการหมู่บ้านขยะทุกวันที่สามสิบของเดือนก็จะมีเกินการเปิดรับซื้อขยะจากชุมชน เพื่อลดขยะในชุมชนให้เบาบางลงไป และที่สำคัญก็จะมีรายได้กับชุมชนที่เอานำขยะมาขายนะครับ ตรงนี้ก็มีสวัสดิการให้กับสมาชิกที่เป็นสมาชิกให้กับธนาคารขยะที่นำของเหลือใช้แล้วนะครับ มาขายในทุกวันที่สามสิบของเดือนนะครับ ครับการสร้างภูมิคุ้มกันทางสังคม ชุมชนหมู่บ้านไทปะผมผมก็เป็นหมู่บ้านสีขาวนะครับ ก็ได้รับกองทุนแม่ของแผ่นดินด้วย แล้วของผมทำโครงการหมู่บ้านชุมชนบำบัดเป็นศูนย์กลาง ซี บี ที เอ็กซ์ โดยชุมชนบำบัดด้วยกันเข้าค่ายแบบสมัครใจนะครับ ก็เป็นการป้องกันและ ลดละปัญหายาเสพติดในชุมชนให้เบาบางลงไป โดยการโครงการต่างๆ เกี่ยวกับยาเสพติด นะครับ ก็ทำอย่างต่อเนื่อง การบริหารจัดการในชุมชนของหมู่ สิบสาม บ้านไทปะ ก็ส่วนมากจะใช้เงินในชุมชนเป็นส่วนใหญ่นะครับ ถ้าเราก็มีเงินหลายๆตัวนะครับ ดอกสาธารณประโยชน์เงินล้าน เงินน้ำประปา เงินน้ำหยอดเหรียญ เงินน้ำโต๊ะเต็นท์ ตรงนี้เราจะใช้ยังติดแสงสว่างเนี้ยเราก็มีการประชาคมชาวบ้าน คณะกรรมการหมู่บ้านนะครับ ขออนุมัติการใช้เงินในชุมชนของเรานะครับ เพื่อพัฒนาให้ความเจริญนะครับ เร็วขึ้นกว่าเดิมนะครับ ครับ หมู่บ้านไทปะก็จะมีหลายกลุ่มนะครับ อย่างกลุ่มกองทุนแม่ของแผ่นดิน กลุ่มกองทุนเงินล้าน กลุ่มสาธารณประโยชน์ ชาปนกิจ กลุ่มสมุนไพรแปลงใหญ่ หลักๆก็ ประมาณนี้ครับ ครับ นวัตกรรม ของหมู่บ้านไทปะก็น่าจะเป็น สร้างแหล่งท่องเที่ยวแก่งไทปะจากพื้นที่รกร้างว่างเปล่าตรงนี้นะครับ พอเป็นแหล่งท่องเที่ยวของชุมชน ก็ชุมชนก็จะมีรายได้ค้าขายทำให้เศรษฐกิจในชุมชนหมู่บ้านไทปะของเราดีขึ้นนะครับ เราดำเนินการโดยใช้พลังมวลชนของในชุมชนนะครับ ใครมีเงินออกเงิน ใครมีแรงออกแรงนะครับ เป็นเจ้าของของของทุกคนในชุมชนที่ว่าก็ได้นะครับ การพัฒนาตรงนี้นะครับ ก็ร่วมด้วยช่วยกัน ส่วนมากจะใช้เงินของในชุมชน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เราก็ต้องช่วยเหลือกันไปก่อนโดย คนชุมชนนะครับ ลงขัน ลงแรง ลงเงินกัน เพื่อพัฒนาให้เป็นแหล่งท่องเที่ยว เป็นจุดแลนด์มาร์คใหม่ของอำเภอจอมบึงของตำบลด่านทับตะโกเลยก็ว่าได้ครับ